มาโป๊ะแตกกันต่อนะครับ เมนูนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีส่วนประกอบของซีฟู้ดมากมายนะครับ แต่จะเป็นเทคนิคของฝรั่งที่เรียกว่ากราแตงครับสำหรับเมนูที่เรากำลังจะทำนั่นก็คือซีฟู้ดกราแตงนั่นเองครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำซอสที่จะใช้ประกอบในซีฟู้ดกราแตงของเรากันก่อนครับ พลใส่น้ำสต๊อกไก่นะครับลงในกระทะตามด้วยครีมไวน์ขาว แล้วก็มะเขือเทศเข้มข้น แล้วก็คนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ใบกระวานครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะใบกระวานเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ใช้ในอาหารแทบจะทั่วโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารฝรั่งเศสครัวยุโรป ครัวแบบอเมริกันนะครับ หรือว่าอาหารเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ อย่างอาหารอินเดียเนี่ยนะครับในเจ้าตัวการามาซาลาซึ่งเป็นเครื่องเทศที่โดดเด่นของอาหารอินเดียเลย ก็จะมีส่วนประกอบหนึ่งในนั้นก็คือ bay leaf นะครับหรืออโดโบนะครับซุปแบบฟิลิปปินส์ก็มี bay leaf เช่นเดียวกัน อาหารปากีสถานหลายเมนูก็มี bay leaf เช่นกัน เดี๋ยวผมจะเอาตัวซอสตัวนี้ครับมาตั้งไฟนะฮะแล้วก็เคี่ยวให้ลดลงประมาณครึ่งหนึ่งเพื่อให้รสชาติของเขาเนี่ยเข้มข้นขึ้นครับ และสำหรับตัวเครื่องที่จะเข้าไปอยู่ในกราแตงของเรานอกจากพวกสัดส่วนที่เป็นซีฟู้ดทั้งหลายแล้วนะครับ ผมจะทำ caramelized onion ง่ายๆครับพลซอยหอมใหญ่นะครับให้เป็นเส้นบางๆ ใส่เนยลงไปในกระทะ แล้วก็นำหอมใหญ่ลงไปผัดด้วยไฟอ่อนๆ ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีครับ จนหอมใหญ่มีลักษณะที่ใสและนุ่มดี ก็นำออกจากความร้อนครับ เวลาที่เราผัดหอมนะฮะ จะสังเกตว่าสีของเขาจะมีลักษณะใสขึ้น และเขาก็จะผอมลงผอมลงผอมลงนะฮะ เพราะว่าน้ำที่อยู่ในหัวหอมก็จะค่อยๆออกไปนะครับ หอมจะมีลักษณะที่ความเผ็ดความฉุนเนี่ยครับลดลงแล้วก็เปลี่ยนเป็นความหวานนะครับ บางคนเนี่ยจะผัดจนถึงขั้นที่ว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ น้ำตาลอ่อนๆนั่นจะมีรสหวานมากทีเดียว ดังนั้น caramelized onion นะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องใส่น้ำตาลลงไปในหอมแต่อย่างใด แต่เป็นธรรมชาติของหอมนะครับ เมื่อโดนความร้อนแล้วก็ถูกปรุงไปเรื่อยๆนะความหวานจะพัฒนาขึ้นเองครับ เป็นนี้ครับ เหลืองเข้มๆ พอแล้วฮะ ไม่ต้องให้ถึงกับเป็นสีน้ำตาล นำออกมาพักไว้ครับ และสำหรับสิ่งที่พลจะเอามาโรยหน้ากราแตงของเรานะครับ ผมจะใช้เกล็ดขนมปังครับ เกล็ดใหญ่ๆนะฮะ แล้วก็จะใส่ชีสพาร์มาซานครับลงไป ยี่สิบ กรัมครับ อันนี้ผมขูดไว้แล้วนะฮะปรุงรสด้วยปาปริก้าครับหลายๆคนสงสัยว่าปาปริก้าเนี่ยต่างจากพริกป่นยังไงปาปริก้านี่เขาทำจากพริกหยวกพันหนึ่งนะฮะตัวที่ผมใช้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นใช้เยอะในพวกอาหาร ของฮังการีนนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยต้องบอกว่าปาปริก้าใช้ทั่วโลกมากมายในหลายๆ cuisine นะครับรสชาติของเขาเนี่ยจะเผ็ดอ่อนๆนะฮะแต่จะมีสีสันที่สวยแล้วก็มีกลิ่นที่หอมนะครับเขาให้เข้ากันให้ชีสกระจายทั่วๆตัวขนมปังนะครับแล้วก็ผมจะนำเนยนะครับประมาณสองช้อนโต๊ะเข้าไปละลายในไมโครเวฟครับแล้วก็ลงไปเคล้ากับเกล็ดขนมปังเพื่อที่ว่าเวลาเรานำไปอบแล้วเนี่ยครับเกล็ดขนมปังของเราจะออกมามีสีที่เป็นน้ำตาลอ่อนๆสวยๆนะครับ ละลายเนยในไมโครเวฟนะครับเราพักเขาให้อุ่นๆเล็กน้อยนะครับถ้าเผื่อร้อนเกินไปเนี่ยเกล็ดขนมปังของเราจะจะไม่กรอบนะครับหลังจากพักเสร็จแล้วนะฮะเราก็ค่อยๆนะครับโรยลงไปให้ทั่วๆครับ เคล้ากันด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมพักไว้ก่อนนะครับสำหรับตัวซอสของเราตอนนี้ก็ลดลงมาแล้วครึ่งหนึ่งนะครับผมก็จะเอาใบกระวานออกครับแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทยครับ สำหรับซีฟู้ดที่เราจะใส่นะครับในเมนูนี้ฮะ มีทั้งกุ้งหอยแมงภู่ปลาแซลมอนนะครับแล้วก็ปลากระพงนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ปลาลงไปก่อนนะครับเนื่องจากปลาของเราชิ้นค่อนข้าง หนานิดนึง พลรถไฟนะครับแล้วก็ใส่ปลาลงไปก่อนครับ เพราะว่าเนื้อปลาชิ้นหนานิดหนึ่งนะครับจะใช้เวลาในการสุกเล็กน้อยครับสำหรับหอยแมงภู่นะฮะถ้าเผื่อเราใช้หอยแมงภู่สดก็ต้องทำให้สุกซะก่อนวันนี้ผมใช้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะครับซึ่งเป็นแบบแช่แข็งก็เพียงแต่ว่าเราเอาออกจากเปลือกได้เลยครับใส่ลงไปด้วยเลยครับ เช่นเดียวกับเนื้อกุ้งนะครับผมเอาหางเอาเปลือกแกะเปลือกทุกอย่างออกให้ให้หมดนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำตัวซอสกาแตงของเราเนี่ยนะครับให้เหนียวฮะโดยการที่เราจะใช้แป้งรูครับแป้งรูก็เกิดจากการที่เราเอาเนยมาผสมกับตัวแป้งสาลีนะครับนวดให้เข้ากันดีครับ อ่ะกลับมาดูซีฟู้ดของเรานะครับตอนนี้สุกเกือบหมดแล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่แป้งรูลงไปครับเราใส่กระจายกระจายครับคนเบาๆครับตัวแป้งรูที่ลงไปในตัวซีฟู้ดนะครับก็จะทำให้น้ำซอสเนี่ยครับมีความเข้มข้นขึ้นฮะหอมใหญ่ที่เราพักไว้ใส่กลับลงไปด้วยครับ เข้ากันดีแล้วนะฮะผมยกออกจากความร้อนครับแล้วก็ใส่ลงในพิมพ์นะฮะที่มีขนาดประมาณหนึ่งลิตรครับผม เอาละล่ะว้าว ใส่เกล็ดขนมปังครับโรยลงไปด้านบนครับ ความร้อนในเตาอบของผมพร้อมแล้วนะครับเราจะใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะครับในการอบซีฟู้ดกราแตงของเราเพราะว่าส่วนประกอบทุกอย่างสุกหมดแล้วเพียงแต่แค่เกล็ดขนมปังข้างบนมีสีสวยกรอบน่ารับประทานก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ พักให้เขาอุ่นๆลงนิดนึงก็พร้อมเสิร์ฟรับประทานแล้วสำหรับตัวซีฟู้ดที่เราใช้คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลครับไม่มีอย่างหนึ่งใช้อีกอย่างหนึ่งทดแทนได้หรือว่าอยากจะใส่อะไรเพิ่มเติมที่คุณผู้ชมชอบก็ใส่ลงไปได้เช่นกันครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูโป๊ะแตกมากันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับกับซีฟู้ดกราแตงครับ